สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะ สำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ หกสิบสอง นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่อง เอ่อ สิ่งต่างๆที่เป็นของใหม่ในคิวชูนะคะ ใน คอนเทนต์ของเราทุกๆครั้งที่ผ่านมาเราพยายามจะหาข้อมูลที่เป็น เอ่อ ข้อมูลอัปเดต ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นหลักอาจจะมีเรื่องอื่นๆบ้างเข้ามาแจมเข้ามาเสริมเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อที่จะนำไป ตัดสินใจหรือเลือกสถานที่ท่องเที่ยวนะคะในทริปที่จะเที่ยวญี่ปุ่นครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็เช่นกันค่ะ หลายๆครั้งใน อี พี ก่อนหน้านี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของใหม่ๆในญี่ปุ่นในสถานที่ต่างๆในภูมิภาคต่างๆนะคะอย่างเช่น ใน อี พี ที่ สิบเก้า นะคะ ถ้าท่านไหนยังไม่ได้ฟังนะคะ ลองอาหา อี พี เก่าๆของเราฟังดูนะคะ จะเป็นเรื่อง เอ่อสิ่งใหม่ๆในคันไซนะคะ ตอนที่ สิบเก้า นะคะ สำหรับตอนที่ สามสิบสาม เราจะ เราได้จะนำเสนอในเรื่องของเอ่อตึกใหม่หรือว่า terminal ใหม่ของ Haneda Airport ในโตเกียวนะคะ อี พี ที่ สามสิบสาม นะคะ แล้วก็ อี พี ที่ สี่สิบสาม เราก็พูดถึง แพลตฟอร์มตัวใหม่ของสถานีโอซาก้านะคะ ก็อันนี้เป็นแถบคันไซค่ะ เป็น สถานีที่มีความชุกชุมติดอันดับประเทศของญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะ ว่ามีอะไรใหม่ขึ้นมาใน อี พี ที่ สี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ล่าสุดใน อี พี ที่ ห้าสิบสี่ นะคะ เราก็นำข้อมูล up to date มาให้ฟังกันในเรื่องตึกใหม่ในชินจูกุนะคะ ตามที่เคยบอกค่ะ เมืองใหม่ๆ เอ่อ เมืองใหญ่ๆนะคะ เอ่อ มีของใหม่ มีของเก่าที่มันต้อง เอ่อ มีการปรับปรุงไปตามกาลเวลา แล้วก็มีของใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ตอนที่ ห้าสิบสี่ หรือ อี พี ที่ ห้าสิบสี่ เราก็เลยคุยกันเรื่องตึกใหม่ในชินจูกุ ซึ่งเป็น Talk of the Town ของญี่ปุ่นเลยทีเดียว เพราะว่าข่าวนี้เนี่ย เรื่องนี้เนี่ย เอ่อ บังเอิญทราบมาจากคนญี่ปุ่นเลยจริงๆ เขาบอกว่าตอนนี้มีตึกใหม่นะ คนไทยสนใจกันหรือเปล่านะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ ไม่ ยังไม่เคยได้ยินนะคะ จาก จากสื่อหรือจากอะไรก็แล้วแต่ แต่ได้ยินจาก ชาวญี่ปุ่นจริงๆ เขาบอกว่าอันเนี้ยนักท่องเที่ยวน่าจะชอบนะ ก็เลยนำมาฝากกันใน อี พี ที่ ห้าสิบสี่ นะคะ สำหรับวันนี้ อี พี ที่ หกสิบสอง เราจะมาคุยเรื่องของใหม่ๆในคิวชูนะคะ เผื่อใครกำลังเล็งการเที่ยวในเกาะใต้นะคะ เกาะคิวชูของญี่ปุ่น ก็ลองฟังในตอนนี้ดูค่ะว่าที่ผ่านมามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะคะ ใครเคยไปแล้วก็อาจจะพิจารณาไปซ้ำ เพราะว่ามันมีเอ่อเรื่องราวใหม่ๆขึ้นมาในภูมิภาคนั้นๆนะคะ อย่างที่เรียนไปแล้วค่ะใน ใน ในหลายๆตอนนะคะว่าความเปลี่ยนแปลงใน เอ่อ ญี่ปุ่นเองเนี่ยมัน เอ่อ มันเริ่มมาจาก แผนของการที่เขาจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มางาน โตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งเป็นเป็นเป็นแผนเดิมของโอลิมปิกที่จัดในปี สองพันยี่สิบ แต่ในความเป็นจริงแล้ว อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าทั่วโลกมีวิกฤตการณ์ของโควิดทำให้ตัวโอลิมปิกเองก็ได้รับผลกระทบอย่างมากนะคะที่สุดในประวัติศาสตร์ของโอลิมปิกเลยทีเดียว เพราะว่าโอลิมปิกไม่เคยไม่เคยได้รับผลกระทบแบบนี้มาเลยในช่วงเวลาการจัดงาน มหกรรมกีฬาระดับโลกขนาดนี้นะคะ ทั้งเลื่อนทั้งมีข่าวว่าตอนแรกจะยกเลิกไปก่อน ทั้งมีข่าวว่าจะเลื่อนนะคะ แล้วในที่สุดก็จัดแล้วก็เลื่อนโดยที่ ไม่มีคนเข้าดูในสนามแข่งนะคะ ก็เป็นอะไรที่ ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งกระทบอย่างยิ่งกับ เจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกนะคะ ซึ่ง ในในในการจัดกีฬาระดับโลกขนาดนี้ในแต่ละครั้งเนี่ยใช้เงินจำนวนมากนะคะ แล้วก็คาดหวังในการเป็นการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยวางแผนในการที่รองรับ นักท่องเที่ยวที่มาเพื่อการดูโอลิมปิกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ เดิมกีฬาโอลิมปิก วางแผนในการจัดในปี สองพันยี่สิบ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยเขาทำมาล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่มาสะดุดตรงที่มีโควิดขึ้นมาในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ทำให้การปฏิรูปหรือการ รีโนเวทหรือการ สร้างขึ้นมาใหม่ในช่วงก่อนในช่วงตอนนั้นเนี่ยมันมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ พอดำเนินต่อไปแล้วเนี่ย มันจึงทำให้ช่วง สองพัน ประมาณหลังจากปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยมันจะมี สถานที่ท่องเที่ยวหรือ สิ่งก่อสร้างหรือเป็นตึกหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวเนื่องกับการเตรียมการพวกนั้นเนี่ยมันก็ทยอยเปิดเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ในคิวชูก็เช่นกันนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงในช่วงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะคะ ก็คือพอดีกับช่วงที่เป็นโควิดนั่นแหละค่ะว่ามีอะไรแปลกใหม่ขึ้นมาบ้างในคิวชูนะคะ ไล่กันไปเลยนะคะ ในคิวชูเราก็จะพูด cover ในส่วนที่เป็นอย่างเช่นฟุกุโอกะนะคะคิตาคิวชูคุมาโมโตะแล้วก็นางาซากินะคะเป็นในในใน area ตรงเนี้ยที่เขามีความเปลี่ยนแปลงนะคะ อันแรกที่อยู่ใน list นะคะวันนี้ข้อมูลมาจาก japan guide dot com นะคะ หัวข้อก็คือ what's new in Kyushu นะคะข้อมูลนี้เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะคะซึ่งลง เพิ่งอัพเข้ามาในเนื้อหาของ Japan Guide เนี่ยเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมปีนี้เองนะคะซึ่งประมาณ สอง สัปดาห์ที่แล้ว เอ่อ เขาบอกว่า เขา list ขึ้นมาว่าถ้าใครที่ไปคิวชูมาก่อนหน้าโควิดนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดวางแผนจะไปอีกคุณจะเจออะไรบ้างที่เป็นความเปลี่ยนแปลง อันดับแรกนะคะ ที่ขึ้นอยู่ใน list แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้การันตีว่ามันจะเป็น เป็นแบบ ได้รับความนิยมสูงสุดหรือว่าดีสุดหรือว่าใหญ่สุดหรือว่าอลังการสุดไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็คือ แค่เป็นการเรียงขึ้นมาแค่นั้นเอง อันดับแรกคือเซนริน Museum นะคะ เซนริน Museum เนี่ยจะอยู่ในเมืองคิตาคิวชูนะคะ ซึ่งเป็นส่วนตอนบนๆของฟุกุโอกะนะคะ ซึ่งเซนรินเนี่ย ดั้งเดิมหรือว่าตัวตนของเขาเนี่ยเขาเป็น บริษัทหรือเป็นองค์กรที่ ทำแผนที่นะคะ แผนที่ของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ตัว museum เนี่ยคือญี่ปุ่นก็มี museum เยอะมากนะคะมี museum สารพัด museum museum ที่เกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่เป็นความเป็นญี่ปุ่นอย่างเช่นอย่างที่เราจะรู้จักกันกับ museum พวกเป็นการ์ตูนเป็นมังงะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเป็นตัวตนของญี่ปุ่นนะคะเซนริน Museum เป็นหนึ่งในในใน museum ที่เปิดขึ้นมาในเมืองคิตาคิวชูนะคะ เปิดเมื่อ June สองพันยี่สิบคือมิถุนาสองพันยี่สิบก็เป็นช่วงโควิดพอดีนะคะ ซึ่ง เป็น museum ที่อยู่บน ชั้นสูงสุดของตึกออฟฟิศนะคะ office building นะคะซึ่งตรงนี้อยู่ตรงไหนเขาบอกว่าพิกัดก็อยู่ตรงที่ว่าเดินประมาณสิบห้านาทีจากสถานีโคคุระนะคะโคคุระ station นะคะ หรือว่า ถ้าเทียบอยู่กับ ถ้าเทียบกับแลนด์มาร์กนะคะก็คือเดินนิดเดียวจาก ปราสาทโคคุระนะคะซึ่งเป็นปราสาทแห่งหนึ่งที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของคิตาคิวชูนะคะก็ museum นี้เป็น museum เกี่ยวกับ แผนที่ของญี่ปุ่นนะคะซึ่งก็เป็นแผนที่ในเชิงประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ในอดีตกาลเป็นต้นมานะคะก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องการทำแผนที่หรือว่า เป็นเป็นประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเองซึ่งไปอิงกับประวัติศาสตร์นะคะแผนที่ก็อิงกับประวัติศาสตร์เพราะว่ามันจะต้องเชื่อมโยงกับ แหล่ง ที่ที่อยู่หรือว่าเป็นเป็นสถานที่นะคะของที่ต่างๆที่ กลายมาเป็นชาติญี่ปุ่นในปัจจุบันนะคะแล้วก็ เลี่ยงไม่ได้ค่ะถ้าถ้ามี museum ก็คือจะต้องมี คาเฟ่นะคะมีร้านร้านกาแฟนะคะซึ่ง เป็นเป็นเป็นกิจการที่ เกื้อหนุนกันนะคะคนไปเดินชมคาเฟ่คนไปเดินชมพิพิธภัณฑ์ก็อาจจะแวะรับประทาน ขนมเครื่องดื่มในคาเฟ่นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น museum ของของผู้ ผู้ผลิตหรือผู้จัดทำแผนที่ของญี่ปุ่นนะคะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการจัดทำแผนที่ของญี่ปุ่นเซนริน Museum นะคะจุดแรกที่เพิ่งเปิดขึ้นมา ในเดือนมิถุนายนสองพันยี่สิบนะคะ จุดที่สองนะคะจะเป็นเป็น museum อีกละค่ะ ก็เป็น museum ที่ชื่อว่า คิตาคิวชู Peace Museum นะคะ ถ้าอาพอจะคาดเดาได้ละค่ะ พอคิตาคิวชูก็เป็นสถานที่นะคะ ก็อยู่ในคิตาคิวชูก็เมืองเดียวกับเซนริน Museum นี่แหละ แล้วก็ Peace Museum ถ้าเป็น Peace Museum คำว่า Peace เนี่ยส่วนใหญ่จะลิงก์หรือเชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์สงครามโลกนะคะ ก็ ตัวคิตาคิวชู Peace Museum นะคะอออยู่ไม่ไกลจากโคคุระ Castle หรือปราสาทโคคุระนะคะก็ก็อยู่ในโซนเดียวกันนะคะ ตัวนี้พิพิธภัณฑ์ตัวนี้นะคะแห่งนี้นะคะเปิดเมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง ก็คือเปิดเมื่อปีที่แล้วเมษายนปีที่แล้วนะคะ โคคุระเนี่ยเป็นชื่อเมืองหรือเป็นชื่อเขตนะคะซึ่ง ตอนนี้แต่เดิมเนี่ยก็จะเป็นโซนหนึ่งที่เป็นชื่อเมืองที่ เป็นที่รู้จักกันนะคะ แล้วก็โคคุระเนี่ยก็จะ อยู่มาควบรวมอยู่กับเมืองที่เรียกว่าชื่อว่าคิตาคิวชูในปี หนึ่งเก้าหกสาม นะคะ ซึ่งเดิมเนี่ย ซึ่งเดิมเนี่ยตรงนี้เป็นจุดหมายของการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ นะคะ แต่ว่าในที่สุดแล้วก็ไปลงที่นางาซากิแทนโดโคคุระตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้ก็รอดไปนะคะโคคุระซิตี้ก็เลยไม่ไม่ได้ถูก bomb นะคะ เพราะว่าตอนนั้น ตอนนั้นเนี่ย ตามตามข้อมูลนี้แล้วเขาบอกว่าตอนณขณะที่เขาทิ้ง bomb เนี่ย ที่ที่ ที่ที่ทางอเมริกา ทิ้ง bomb ลงนางาซากิเนี่ยเนื่องจาก วิสัยทัศน์หรือว่าเป็นสภาพการมองเห็นของเมืองโคคุระเนี่ยไม่ดีนะคะในวันที่แปด สิงหาคมปี หนึ่งเก้าสี่ห้า นะคะตัวจุดเป้าหมายในการทิ้งตอนแรกเป็นโคคุระแต่ว่าเนื่องจากว่ามองเห็นสภาพอากาศไม่ดีก็เลยย้ายไปทิ้งที่นางาซากิแทนนะคะ ก็เลยก็เลยรอดไปนะคะซึ่ง ถึงแม้ว่าจะรอดจากระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยแต่ว่าในช่วงต่อมาหลังจากนั้นไม่กี่เดือนจากที่มีเหตุการณ์ ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยโคคุระก็ยังโดนระเบิดไฟอยู่ดีนะคะแล้วก็ได้รับความเสียหายนะคะซึ่งตัว Peace Museum ตัวเนี้ยก็เป็น เป็นเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มาเรียบเรียงประวัติความเป็นมาของเมืองนะคะในช่วงนั้นถ้าใครสนใจเรื่องประวัติศาสตร์นะคะในช่วงสงครามโลกก็อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวที่เพิ่มเข้ามา เพิ่งเปิดเมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง นี้เองนะคะ จุดที่สามจะเป็นจุดรื่นรมหน่อยก็คือเป็น The Outlets Kitakyushu นะคะ The Outlets เนี่ยเป็นเอ่อเป็น Outlet นะคะที่เป็นขายของแบรนด์เนมต่างๆนานานะคะภายใต้ Aeon Group นะคะแล้วก็มีอยู่หลายสาขาในญี่ปุ่นนะคะซึ่งสาขาคิตาคิวชูก็เพิ่งจะเปิดในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง นะคะซึ่ง ตำแหน่งที่เปิดนี่ก็คือว่าอยู่ใกล้ๆกับ Aeon Mall นะคะ ของเดิมนะคะแล้วก็มาเปิดเป็น The Outlets Kitakyushu ขึ้นมาอยู่ใกล้ๆกันนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสาม The Outlets Brand Mall นะคะที่เปิดในญี่ปุ่น ที่ผ่านมาทั้งหมดก็อันนี้เป็น จุดที่สามเป็นแห่งที่สามนะคะซึ่งในตัว Complex ของ The Outlets เนี่ยก็จะมีตัว Space Labo อยู่ด้วยนะคะ ก็คล้ายๆเป็น Science Museum นะคะก็อยู่ด้วยกันเพื่อที่จะดึงดูด นักท่องเที่ยวที่เป็นเด็กนะคะเป็นเป็นเยาวชนที่จะเข้ามาดู เป็นพิพิธภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะแล้วก็ในระหว่างที่มีการช้อปปิ้งกันไปด้วยนะคะอันนี้เป็นจุดที่สามค่ะคือ The Outlets Kitakyushu เป็น เปิดเพิ่งเปิดใหม่เมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ จุดที่สี่ที่เป็นของใหม่ก็คือ LaLaport Fukuoka นะคะ LaLaport เป็น shopping mall ค่ะเพิ่งเปิดเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง เหมือนกัน นะคะแล้วก็อยู่ห่างจาก ทาเคชิตะ station นะคะสถานีทาเคชิตะเนี่ย เดินได้ในระยะเวลาสิบนาทีหรือไม่ก็นั่งเป็น shuttle bus ได้นะคะจากสถานีนะคะ ซึ่งสถานีทาเคชิตะเนี่ยก็อยู่ห่างจากสถานีหลักฮากาตะนะคะหนึ่งสถานีนะคะแล้วก็ตัว LaLaport ฟุกุโอกะเนี่ยก็อยู่ห่างจากทาเคชิตะ station แค่เดินเพียงสิบนาทีหรือว่าโดย shuttle bus ก็ได้นะคะจะเป็น modern shopping mall ล่ะค่ะ ก็จะมีหลายๆอย่างแต่ว่าส่วนที่โดดเด่นก็คือว่าทางหน้า shopping mall LaLaport เนี่ยจะมีกันดั้มตัวใหญ่นะคะเป็น กันดั้มยักษ์อยู่ตรงหน้าหน้าหน้าตึกเลยนะคะหน้าตึก LaLaport เลยนะคะซึ่ง ตัวนี้ก็จะ อย่างที่บอกค่ะว่า ถ้าถ้าถ้าเห็นถ้าเห็นถ้าเห็นกันดั้มเนี่ยเราต้องเราก็คงจะลิงก์ไปถึงเด็กนะคะอาจจะ ไม่ได้ไม่ได้ เป็นเป็นสัญลักษณ์ของของของความเป็นเด็กนะคะกันดั้มเหมือนเป็นของเล่นของเด็กนะคะ แล้วก็ในใน LaLaport เองเนี่ยก็มี มีคิสเนียนะคะซึ่งเป็นเป็น play playground ขนาดใหญ่ของของเด็กนะคะซึ่งเสริมสร้างหลายๆอย่างพัฒนาการของเด็กหลายๆอย่างเป็นเหมือนกับเป็นเป็นสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่สมัยใหม่นะคะซึ่งอยู่ในตึกนี้ด้วยอยู่ในชั้นสามนะคะ เขาเรียกว่าเป็น theme park ของเด็กนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย ตัวคิสเนียเองเนี่ยก็ ก็มีมีตัวนี้ มาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ LaLaport เองเนี่ยไม่ได้มีที่ฟุกุฟุกุโอกะที่เดียวนะคะมีอีกสอง อีกสองที่ก็คืออยู่ที่โตโยสึในโตเกียวแล้วก็อยู่ที่โคชิเอ็นนะคะอยู่ที่ระหว่างอยู่ระหว่างโอซาก้ากับโกเบนะคะเพราะฉะนั้นฟุกุโอกะเป็นเป็น LaLaport ที่สามที่เปิดในญี่ปุ่นนะคะ ห้านะคะก็คือเป็น teamLab Forest นะคะฟุกุโอกะ teamLab อย่างที่ทราบกันก็คือจะเป็นเป็น exhibition ที่เป็นไฟนีออนเยอะๆนะคะจัดเป็นอยู่นู่นนี่นั่นเป็นเป็นเหมือนเป็นธีมต่างๆนะคะให้คนเข้าไปชมกันซึ่ง teamLab เองเนี่ยเอ้ teamLab เองเนี่ยนะคะก็เปิด exhibition เป็น Digital Arts นะคะทั่วประเทศอยู่หลายๆหลายๆหลายๆ location นะคะซึ่งในปี July ในในเดือน July สองพันยี่สิบนะคะก็ teamLab เนี่ยก็เปิด เป็นตัว permanent exhibition ในฟุกุโอกะนะคะเพราะว่า teamLab จะมีสองอย่างเป็น permanent กับเป็นแบบที่ เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆนะคะอาจจะไปอยู่ที่นี้ กี่เดือนก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งก็ตามตามธีมตาม plan ของเขานะคะแล้วก็อีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็น permanent เลยคือเปิดเป็นการถาวรเป็นมีที่อยู่เป็นกิจจลักษณะไม่ย้ายไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นในตัว teamLab Forest Fukuoka เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งใน permanent exhibition ของของ teamLab นะคะ ซึ่งก็ จะ ตั้งอยู่ที่ เป็น Entertainment Complex นะคะใกล้ๆกับฟุกุโอกะฟุกุโอกะโดม นะคะซึ่ง teamLab เนี่ย teamLab เอ่อ exhibition ของ teamLab เนี่ยจะโฆษณาตัวเองว่าเป็นเป็น Instagram friendly นะคะ experience นะคะก็คือว่าถ้าใครได้ไปเที่ยวแล้วเนี่ยถ่ายรูปลง Instagram เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เหมือนกับ ได้รับไลค์ได้ได้มีผู้คนสนใจผู้คนชอบดูกันนะคะเป็นถ่ายรูปออกมาแล้วสวยนะคะเพราะฉะนั้นก็ควรค่าแก่การไปชมแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Instagram นะคะก็ตัวนี้ก็จะเป็น exhibition นะคะเป็น เป็น digital art exhibition นะคะของ teamLab Forest Fukuoka นะคะ จุดที่หกค่ะจะเป็นเป็นการขยายเส้นทาง subway ในฟุกุโอกะนะคะซึ่ง เมื่อเมื่อเดือนมีนาคมนี้เองนะคะยี่สิบเจ็ดมีนาเนี่ย สองพันยี่สิบสามนะคะ มี subway สาย นานาคุมะนะคะ เดิมเนี่ย สุดทางหรือปลายทางเนี่ยจะอยู่ที่อยู่ที่สถานีมินามิเทนจิน นะคะแต่ว่า เมื่อเดือนมีนาคมวันที่ยี่สิบเจ็ดปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยตัวสายเนี่ยเขาขยายไปอีกหนึ่งสถานีนะคะ ขยายไปถึงฮากาตะนะคะแล้วก็ ขยายไปถึงฮากาตะเนี่ย โซนที่ได้อานิสงส์ก็คือโซนที่เป็น Canal City นะคะเดิม Canal City เนี่ยก็จะอาจจะอยู่แบบฉีกออกมานิดนึงนะคะแล้วก็ต้องเดินทางก็อาจจะสะดวกน้อยกว่านี้นะคะเมื่อทางสายนานาคุมะ Subway Line เนี่ย ขยายตัวสถานีออกไปอีกเนี่ยทำให้ตัว Canal City เนี่ยเดินทางไปได้ง่ายขึ้นนะคะก็ ปัจจุบันนี้หลังจากขยายแล้วเนี่ยคนที่จะไปเที่ยว Canal City ซึ่งเป็น Large Shopping Mall นะคะมี Entertainment Complex นะคะใหญ่ๆแล้วก็มีตรงคลองจำลองนะคะออยู่ตรงกลางนะคะซึ่งเป็นจัดเป็นธีมเป็น Canal City นะคะ ก็ลงได้ที่ ลงรถไฟได้ที่สถานีคุชิดะ Shrine Station นะคะ ซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างมินามิเทนจินกับฮากาตะแล้วก็ทำให้เดินทางไปที่ฮากา Canal City ง่ายขึ้นนะคะ อย่างที่เจ็ดที่เป็นของใหม่แต่ว่าเราเคยคุยกันไปแล้วในครั้งหนึ่งใน อี พี ที่สี่สิบนะคะที่เราพาเที่ยวนางาซากิกันแล้วเราได้คุยไปแล้วว่า ของใหม่ใน ในคิวชูอันหนึ่งซึ่งเป็นซึ่งเป็นซึ่งเป็นอะไรที่เขาตื่นเต้นกันนะคะมีข่าวใหญ่โตก็คือว่าเป็นการที่ขยายเส้นทางการเดินรถชินคันเซ็นนะคะ ไปถึงนางาซากิเดิมนางาซากิ ชินคันเซ็นไปไม่ถึงนะคะไปถึงโดยรถไฟด่วนนะคะที่ชื่อว่าคาโมเมะนะคะจากฮากาตะวิ่งไปแล้วก็เลียบทะเลไปนะคะ ซึ่งการที่ชินคันเซ็นขยายเส้นทางไปถึงนางาซากิเนี่ยทำให้ลดเวลาในการเดินทาง ลงนะคะจากฮากาตะไปถึงนางาซากิเนี่ยลดลงไปถึงสามสิบนาทีนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเส้นทางใหม่ของชินคันเซ็นที่เปิดขึ้นมานะคะแล้วก็ ตัว การการที่ชินคันเซ็นไปถึงนางาซากิเนี่ยก็ทำให้โปรโมทการท่องเที่ยวในเมืองนางาซากิซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่อีกมากมายนะคะอย่างที่บอกแล้วนะคะเราได้แนะนำไปใน อี พี ที่สี่สิบลองลองฟังดูนะคะว่านางาซากิมีอะไรให้เที่ยวบ้างนะคะแล้วก็ ตัวเนื่องจากสถานีเนื่องจากชินคันเซ็นไปถึงนางาซากิแล้วเนี่ยในตัว facility ในสถานีก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะซึ่งตัวสถานีเองเนี่ย ตัวตึกสถานีเนี่ยได้ได้ ปรับโฉมใหม่นะคะแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ไปในเมื่อตอนสปริงนะคะหรือประมาณเมษายนของปี สองพันยี่สิบ นะคะ ในขณะที่ ข้างๆกันนั้นน่ะก็ยังมีการ ยังมีการรีโนเวทและมีการปรับปรุงพื้นที่เพิ่มพวกร้านค้า Office Building นะคะ Facility ในการจอดรถแล้วก็โรงแรมขนาดใหญ่ที่จะอยู่ตรงใกล้ๆตรงสถานีนางาซากินะคะซึ่ง วางแผนไว้ว่าจะเปิดให้บริการใน ในในใน autumn นะคะหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงในปีนี้นี่คือปี สองพันยี่สิบสาม นะคะก็จะมีโรงแรมใหม่ขึ้นมานะคะซึ่งเป็นโรงแรมเชนใหญ่ก็คือ Marriott Hotel นะคะจะเปิดใน ในเมืองนางาซากิในตรงที่เป็นสถานีนางาซากิเซ็นทรัลตรงกลางตรงนั้นนะคะ ตัวนี้เป็นจุดที่เจ็ดนะคะที่เป็นของใหม่ในคิวชูนะคะจุดที่แปดที่เป็นของใหม่แต่จริงๆก็ไม่ใช่ของใหม่ซะทีเดียวแต่เป็นแต่ เนื่องจากว่าเป็นการ ปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ ก็คือคุมาโมโตะ Castle คือปราสาทคุมาโมโตะซึ่งได้รับความเสียหายจาก จากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในคุมาโมโตะเมื่อปี สองพันสิบหก นะคะซึ่งเสียหายมากนะคะก็มีการปรับปรุงซ่อมแซมนะคะแล้วก็ คาดว่า คาดว่าจะเสร็จเนี่ย เสร็จสมบูรณ์ก็คือ สองพันสามสิบ นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือก็ซ่อมแซมกู้ กลับมาได้ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนเนี่ยใน ภายในของของของตัวปราสาทซึ่งเป็นกึ่งกึ่ง museum ที่คนเข้าไปชมได้เนี่ยก็เปิดให้ชมได้แล้วนะคะเมื่อ June สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถจะไปชมได้เพียงแต่ว่า ตัวปราสาทภายนอกทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่เสร็จนะคะซึ่งแต่ว่ามันเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงนะคะต้องมีการ บูรณะขนาดใหญ่นะคะก็คือเสร็จประมาณปี สองพันสามสิบ นะคะก็ใครสนใจก็ลองไปชมดูนะคะ จุดที่เก้าที่เป็นที่เป็นเอ่อเขาบอกเป็นของใหม่ในคิวชูนะคะ ก็ชื่อว่าซากุระมาจิคุมาโมโตะนะคะซากุระมาจิคุมาโมโตะเป็นอีกจุดหนึ่งของเมืองคุมาโมโตะซึ่งเป็นเอ่อเป็น commercial complex ขนาดใหญ่นะคะอยู่ใจกลางของเมืองคุมาโมโตะเลยนะคะซึ่งเปิดเมื่อ สองพันสิบเก้า นะคะ เปิดในช่วงที่โควิดพอดีนะคะซึ่งซากุระมาจิคุราโมโตะเนี่ยคุมาโมโตะนะคะประกอบไปด้วย shopping mall มีร้านอาหารมี cinema complex มีทั้งโรงแรมเป็น bus terminal ด้วยนะคะแล้วก็ เป็นเป็นเป็นเรียกว่าเป็น facility ที่ส่งเสริมในการท่องเที่ยวการเดินทางเพื่อที่จะเที่ยวในคุมาโมโตะนะคะซึ่งอันเนี้ย ตัวซากุระมาจิคุมาโมโตะนะคะซึ่งเป็น commercial complex นะคะ อยู่ ห่างจากนิดนิดเดียวค่ะอยู่ใกล้ๆกับตัวปราสาทคุมาโมโตะเลยนะคะทั้งหมดก็เป็นเก้าจุดนะคะที่เป็นของใหม่ที่ เพิ่มเติมเข้ามาในช่วงถ้าจะเรียกก็คือเพิ่งจะเข้ามาเพิ่งจะเปิดนะคะในช่วงที่เป็นโควิดนี่เองนะคะแล้วก็ ในปีปลายปีที่แล้วที่ญี่ปุ่นเริ่มเปิดประเทศขึ้นมานะคะเผื่อใครที่จะสนใจลองไปไปเที่ยวที่ คิวชูอีกครั้งหนึ่งนะคะจะเป็นจะเป็นการเที่ยวซ้ำหรือก็จะเป็นการไปเที่ยวครั้งแรกของคิวชูก็ลองพิจารณาเก้าจุดนี้ดูนะคะว่าจะ ว่าจะลองไปที่ไหนดีบ้างนะคะก็หรือไปยังไง ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับวันนี้ข้อมูลจาก japan guide dot com นะคะเป็นอัปเดตแบบนี้นะคะเราก็จะเอาข้อมูลแบบนี้มาให้ มาให้ทราบกันเรื่อยๆนะคะในภูมิภาคต่างๆอย่างที่บอกแล้วค่ะประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีพลวัตนะคะมีความเปลี่ยนแปลงทั้งทางกายภาพนะคะความเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมค่อนข้างจะน้อยไม่ค่อยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเดินทางสภาพของเมืองอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาอัปเดตกันเพื่อเป็น ประเด็นสำหรับการตัดสินใจวางแผนในการท่องเที่ยวญี่ปุ่นค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะและ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะจะมีอะไรมาให้ฟังกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ